เต็มเลยน่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาฝากท้องกับงานบุญบ้านเรานะคะ นี่ดูแม่ครัวอยู่ข้างหลัง
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยฝีมือแม่ครัว
โอ้โห อร่อยมากมาก
ต้องมายิง เดี๋ยวขอเอายิงก่อนนะ เอายิงก่อนเลย
จะทำได้ยัง
พยายามไม่รู้แล้ว
อืม
ไปได้หน้าแปลกๆแต่ผู้ใหญ่เขานะ
เออ
บางเรียน อีล่าอีล่า
ไอ้นั่นน่ะที่ว่ากินน้ำพริกกะปิแล้วปลาทูกัดทางหัวงับงับงับในนี้กลางเลยไอ้ก็เป๋
อะไรนะที่ซีรับ ทิ้งเม็ดไอ้ เม็ดไอ้โอ๊กเอ็กไปแล้วทีนี้ที่ยกไปบอกว่างบเหลือ ไปซ้อ
ผัดวุ้นเส้น แกงฟักทอง ไม่เอาข้าวเลยวันนี้กินแต่กับ
ยี่โอจิยัวข่าวกินด้วยกัน
จะเอาออกนะ
เมื่อไรมันจะเย็น ฮะ เมื่อไรมันจะเย็นป้าเอาแก้วมา
โอ้มันจะทุ่มนึงแล้วเนี่ย
มา
อ๋อจะแบ่งเขากิน
เออเขากินไม่หมดหรอก
เจ๊นี่ก็แบ่งมาทางนี้ไม่เอานะ
เดี๋ยวก็แมลงวัน
อาหารบ้าน
อ๋อ
ต้องผสมกาแฟหน่อยอร่อย
ยิงเอวหนูอีกแล้ว
เหรอหักไหมเนี่ยเอวน่ะ
หักไหมลูก
เอวยิ่งเล็กๆอยู่
มาเด้อนะเด้อนะ
อย่า อย่ายิง อย่ายิง
เด้อนะยังไม่รู้
ๆเสียงเด็กเล่นอยู่ข้างหลัง
อร่อยเนาะ
อร่อยมากเลยฝีมือแม่ครัว
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ อืม
สวยมาก
รีวิวแล้วเหรอเนี่ยจะลงรีวิวเหรอ
ถ่ายคลิปลง YouTube
โดนตาเด้อลูกเด้อ
ให้พี่น้องได้ดู
แล้วเอ็งไม่ยิงพี่เขาคืนอ่ะ ถือไว้ทำไม
แม่ครัวชื่ออะไรบ้างนี่ เออทำกับข้าวอร่อยจังเลย
แม่ประนอมปะลูนเยเซ
เออ
เยนาง เยลูไอเยเรียน มีแค่นี้แหละ บอกดิ
ได้ยินแล้วแม่ครัวพูดเสียงดัง
บอก งั้นได้ยินแต่เสียงยายเหรอ เดี๋ยวคนอื่นเปิดไอ้แม่ไอ้แก้วมาลงคลิปปุ๋ย
ระวังนะ
แซ่บโอ้โหดูคุณกินแซ่บ
อืม
อยากกินไหมคะ
แซ่บอีหลี
เดี๋ยววางระเบิดก่อนนี่ไงระเบิด
กินให้หมดนะ
จะแถมอีกอยู่
บอก
จ้า
กินให้อร่อย
ว่าจะเติม
โอ้
มีแต่จะเติม
มีไฟไหม
อย่ากินเยอะเดี๋ยวหุ่นมันเปลี่ยนไป
เดี๋ยวได้หักโอ้ยแม่
เดี๋ยวผัวกลับมาจำไม่ได้อีก
แหมสายไฟลูกสายไฟเนาะสายไฟ ไม่เอาไม่เอา
พี่จะยิงหนูตลอดเลยกำลังไปเก็บฝาที่โยนเป็นระเบิด
บอก
เป็นไง
ไอเนี่ยเติมตื้อแต่เติมตลอดเลยหนู
ไฟ ระเบิดนู่น
โดนัทโดนัทโดนัท
นอนต่อ
ตรงนั้นแหละ
นอนตอนไรได้โป้งปังโป้งปังขนาดเนี้ย นอนอยู่กับคนกระบอกนั่ง
นอนได้แล้วทีนี้จะนอนหลับไม่ได้จะดูฝาระเบิดเลยเนี่ย
โป้งปังโป้งปัง
ฝาระเบิด
โอ้
ไม่นะไม่นะไม่นะ
กินข้าวกินลูก
เจอแล้ว
เราลงคลิปก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
อืม
ก็เขากินเอง
อร่อยมากมากเลย
อร่อยมากค่ะ
จนจะหมดจาน
อะไรโยนอีกวะ
หมดจานอยู่นี่แหละ
ไปนู่น
คนไปคนมา
มัน
แซ่บแซ่บ
ไป
โดนตากันนะในเล่นแบบนี้
แค่นี้ก่อนนะคะ อิ่มแล้ว เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวมากินให้ดูใหม่
การโดนตานะโดนตา